ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ คลิปนี้ก็อยากจะให้คอมเมนต์กันมาว่าอยากให้รีวิวอะไรหรือว่าโหมดไหนแบบละเอียด แบบวิธีการเล่นของโหมดนี้แปลว่าคุณยังไม่รู้วิธีการเล่นโหมดสนามรบ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ ที่เคยรีวิวไปก็จะมีโหมดตกปลาโหมดสหพันธ์ ก็เคยรีวิวไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็รวมไปแล้วดูแลเก่งขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ เอาตรงๆคือที่ถามนี่คือไม่ได้หมด passion หรือว่าหมดคอนเทนต์นะครับ จริงๆมีอีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน คอนเทนต์ อ่ะ อันนี้ก็เวอร์ไป <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าคนส่วนมากอะสนใจโหมดไหนเป็นพิเศษ หรือว่ามีโปเกมอนตัวไหนที่คนสนใจเป็นพิเศษอยากให้รีวิวเล่นอย่างไรให้โกง เออ ถ้าจะให้เล่นอย่างไรให้โกงนะครับ ก็กรุณาเอาโปเกมอนเท่าที่ผมมีนะครับ อย่าเอาโปเกมอนตัวที่ไม่มีมาให้รีวิว แล้วก็อยากให้รีวิวนะครับ เพราะว่ามันหาไม่ได้ ก็ถ้าแบบว่าใครอยากรู้ว่าผมมีโปเกมอนอะไรบ้าง ก็สามารถไปดูคลิปรีวิว ไอ ดี ได้นะ ก็จะเลื่อนให้ดูโปเกมอนทั้งหมดอยู่ คุณอยากรู้ คุณอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็อีกไม่นานนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ละ ก็ขอเท้าความก่อนแล้วกัน อ่ะ คิว แอนด์ เอ ตัวเองไปด้วยเลยนิดหน่อยกัน เท้าความก่อนคือผมอ่ะเรียนเป็นนสพเนาะ นักศึกษาแพทย์เนาะ หรืออีกอย่างก็คือกำลังเรียนหมออยู่นั่นแหละ แล้วคือปีนี้อ่ะมันต้องสอบ เอ็น แอล National License หรือว่าถ้าแบบภาษาไทยเลยก็คือใบประกอบวิชาชีพนั่นแหละ เป็นการวัดความรู้ที่เรียนมาทั้งหมด สาม ปีนะครับ จากข้อสอบกลาง ถ้าจะเป็นแพทย์ได้ต้องสอบ เอ็น แอล ผ่านทั้งหมด สาม รอบ เอ็น แอล หนึ่ง เอ็น แอล สอง เอ็น แอล สาม สอบตอนปี สาม ปี ห้า แล้วก็ปี หก นะครับ แล้วคือเนื้อหามันเยอะมากแบบมากจริงๆนะครับ ใครบอกว่าสอบเข้าหมอยาก โอ้บอกเลยนะครับว่าไม่จริง เรียนยากกว่าสอบเข้าอีก <sighs> สอบเข้ามันแค่จุดเริ่มต้น ไหนจะต้องลงชุมชนแล้วก็ทำวิจัยตัวร้ายอีกนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่ หรือว่าอัดคลิปน้อยลงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่จะปั่นคลิปนะครับ ก็จัดมาเลย ใครอยากให้รีวิวอะไรเม้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทยอยลงคลิปเอา แต่แค่อาจจะไม่ได้ลงบ่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็ work life balance เอา ใครที่กำลังเรียนอยู่หรือกำลังท้ออยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ หรือแบบว่าอยากให้รีวิวเป็นอะไรเป็นพิเศษแบบว่าพลังกายแต่ละวันเอาไปทำอะไรดี ถ้าสมมติว่าโปเกมอนคุณตันหมดแล้วไม่มีที่จะลงพลังกาย ใช้ลงกับอะไรดี แล้วก็ควรซื้อกี่รอบมันถึงจะคุ้ม โปเกมอน ตัวไหนที่ผมยังไม่ได้รีวิวแล้วแบบว่าน่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แบบตัวรู้สึกว่ายังไม่ได้รีวิว ตัวไหนเนาะ กัสลอดตัวโปเกมอนแต่ก่อนเก่งมาก ใครที่อยากให้ rerun ตำนานก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับอยากให้ rerun ตำนานตัวไหนแบบกัสลอดตัวอะไรนะที่มันเป็นตำนาน ยุงรีวิวไปแล้ว คู่ของตัวนี้ก็ได้เซคอมมาสเตอร์กับเลชิเลมาสเตอร์ก็มีทั้งคู่ นี่นี่ตัวนี้มีแล้วปิกาจูมาสเตอร์ก็มีนะครับสำหรับของ ไอ ดี สี่ศูนย์แปดนะก็มีเป็นปิกาจูมาสเตอร์อืมโปเกมอนก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้รีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าอยากให้รีวิวโหมดไหนเป็นพิเศษแบบว่า โหมด นี่ป่าไม้เขียวชอุ่ม ครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวไปอ่ะมันเป็นโปเกมอน สามตัวนี้เป็นโฮโอ ตัวเลโคซ่าแล้วก็ตัวพาวเกียเรโซแนนนะครับ ที่ใช้ผ่านด่านสูงสุดของ ด่านที่มันมีคือด่านหนึ่งร้อยห้าสิบ ทีนี้บางคนอาจจะอยากให้รีวิวเป็นตัว White Resonance คู่กับตัว Black Resonance เพราะว่ามันมีคนใช้สองตัวนี้ในการผ่านเหมือนกัน นี่นี่ White Resonance Black Resonance แล้วก็ใช้เป็น Rayquaza Master ตัวนี้ไม่ได้ นี่นี่ส่วนมากก็ใช้เป็น White Resonance Black Resonance แล้วก็ Rayquaza Master กันนะ กับทีมบิน น่าลองนะ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมทำคลิปให้ ตัวนี้แล้วก็ หรือว่าถ้าใครอยากให้รีวิวแบบในหนึ่งวันเราควรทำอะไรบ้างแบบที่จะประหยัดเวลาที่สุดแล้วก็คุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไป คือแบบว่าเราขี้เกียจเล่น Poke Saga มากละแต่เราก็ยังต้องเข้ามาทำภารกิจเพื่อที่จะให้ตัวเราอะ ขึ้นไปทันกับพวกระดับตัวท็อปได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งกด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 เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เราสามารถกดแป๊บเดียว เขาเรียกว่าอะไร คือเราทุ่มเวลาไปแค่แป๊บเดียว แต่เราก็ได้ผลลัพธ์มาเกือบเท่ากับคนที่นั่งเล่นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยว่า ประหยัดเวลาในการเล่น Poke Saga หนึ่งวันต้องทำอะไรบ้าง โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ มีรีวิวตัว มีรีวิวโหมด เออ หรือว่ารีวิวอะไรแบบ trick เทคนิคต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ